บายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้สาวมิงกะเข้าครัวคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวมิงกะสิพามาเฮ็ดเผาปลาพันข้าวปุ้นเด้อจ้า หลักๆกะมีปลานิลนั่นเองนะจ้าพี่น้อง ปลานิลโตใหญ่ๆจ้า แล้วกะมีผักกินกับนั่นเองนะจ้า ผักนางเลิศหรือว่ากับผักหอมป้อม แล้วกะมี อันนี้ก็วัตถุดิบในการเฮ็ดแจ่วของพันข้าวปุ้นนั่นเองจ้า ก็มีน้ำตาล มีเกลือ มีน้ำปลา มีหมากเผ็ดแดง แล้วก็มีกระเทียม มีหมากนาว มีหมากถั่วดิน มีผงนัว แล้วก็มีข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีน แล้วก็มีหัวสิงไคนั่นเองจ้าพี่น้อง เข้าครัวกับน้องสาวเด้อจ้า ละ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
<laughs> สาวมิงก็เข้าครัวกับน้องสาวเด้อจ้า ก็เริ่มเฮ็ดกันเลยเด้อจ้าพี่น้อง ก่อนอื่นก็เฮาก็เอาหัวสิงไคใส่ในปากหรือว่าท้องปลาเด้อจ้า เพื่อให้มีความหอม ความหอมความแซ่บเด้อจ้า พอใส่แล้ว แล้วเฮาก็เอาเกลือมาทาเด้อจ้าพี่น้อง เพื่อให้มีความนัวเนาะ เพิ่มความนัวจ้า ใส่ทั้งสองด้านเลยเด้อ พอใส่แล้ว แล้วเฮาก็สิเอาไปปิ้งนั่นเองจ้า จากนั้นเฮาก็นำมาปิ้งเลยจ้า เฮ็ดไฟปานกลางเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าย้านปลามันไหม้เด้อจ้า ส่วนทางด้านนี้กะกำลังนึ่งข้าวอยู่เด้อจ้าพี่น้อง หอมแท้ๆ บัดนี้เฮาก็พลิกปลาเด้อจ้าพี่น้อง ว้า <laughs> ค่อยๆ ค่อยๆ พี่น้องเบิ่งดู หน้าตาเป็นตาแซ่บอีหลีเด้อจ้า โอ้ ข้าวเหนียวเฮาก็สุกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ปลา เป็นไอทวนๆจ้าพี่น้อง หอมคักขนาดเลย ข้าวเหนียวนี่ข้าวเฮาเองบ่อันนั้น
โดย.
จากนั้นเราก็มาเฮ็ดแจ่วเด้อจ้าพี่น้อง ตำเครื่องเราสิเฮ็ดแจ่วเด้อจ้า ใส่หมากเผ็ดแดงแล้วก็ใส่กระเทียม ใส่ผงนัวหน่อยหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง เพื่อบ่ให้หมากเผ็ดแล้วก็กระเทียมเราแบบมันพุ่งเข้าตาเด้อจ้า จากนั้นเราก็ตำเด้อจ้า หลังจากเราตำกระเทียมกับหมากเผ็ดแหลกแล้วเราก็ใส่ถั่วดินเด้อจ้า แล้วก็ตำเด้อจ้าพี่น้อง ตำให้มันเข้ากันให้มันแหลก ข้างหม้อแล้วเราก็ปอกน้ำตาลใส่ เจียวน้ำตาลเด้อจ้าพี่น้อง เจียวให้น้ำตาลมันละลายเด้อจ้า หลังจากน้ำตาลละลายแล้วเราก็ใส่น้ำเลยเด้อจ้า แล้วก็คนๆเด้อจ้าพี่น้อง เพื่อให้น้ำตาลมันละลาย หลังจากน้ำตาลละลายดีเราก็ใส่หมากเผ็ด หมากถั่วดินกระเทียมที่เราตำไว้แล้วเด้อจ้า ใส่แล้วก็คนให้มันเข้ากันอีกเทื่อเด้อ ใส่ผงนัวเด้อจ้าพี่น้อง ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำปลา ใส่น้ำมะนาวจ้าพี่น้อง แล้วก็คนให้มันเข้ากันอีกเด้อจ้า แล้วแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ปลาเผาพันข้าวปุ้น มีผักกินกับผักนางเลิศเด้อจ้า แล้วก็ผักหอมป้อม กะข้าวปุ้น ก็มีแจ่วหวานนำ มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อจ้า สบายดีจ้าพี่น้อง
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ.
มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
กะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ FC เนาะ พ่อแม่ FC ทั้งหลาย แล้วกะผู้ใหญ่ใจดี แล้วกะหลายๆคนเนาะที่ให้กำลังใจ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมช่องกุ้งบ่าวลาว ก็ถือว่าเป็นค่ารักษาพยาบาลเลยพี่น้อง เป็นกำลังใจเนาะ
โดย แม่น
กะผ่านมาได้ฮอดจุดหนึ่งเลยพี่น้อง ยังแต่หัวเข่า อันส่วนหน้าตากะเริ่มไคแหน่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ โดย ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณ
มาพี่น้อง มากินนำกันเด้อ
ให้กำลังใจหลายๆเด้อจ้า มาเด้อจ้า
เว้าหลายยายห่าง อยากเลยพี่น้องเอ้ย
อยากแล้วจ้า
อ่ะ ให้แบ่ง แบ่ง แบ่ง
แบ่งบ่
แบ่งกัน แบ่งกัน จะได้ก็ชิปปิ้งเอาซองโตพี่น้องยังกินบ่หมด
โดย
เอาตัวเดียวก่อนตัวหนึ่งให้กำลังย่าง
ใจเย็น
คันเมื่อกะมาเลยเนาะท่านหน่วยท่าน
บ่ไหวครับ
โอ้ยพอแล้วฉันอิ่ม
กินอยู่ดอก
พูดกูไปสิกินนั่น
อ่าเอาอะไรบ่
เรานั่นกินทุกอย่างเลย
เอา
เอาอะไรบ่เดี๋ยวนี้ฮะ เสร็จครับ
ส่วนหัวเข่าบ่กุ้งนะขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อกายสื่อไปเลยเพราะว่าคนบ่ได้
แม่
ก็เลยมาทางข้างพี่
บ่าวกุ้งเพิ่นยังนั่งบ่ถนัดเด้อจ้า มาเลยมากินเลย
ทบเข้าบ่ได้เลยพี่น้องต้องแยกสื่อว่ามันยังแข่งพายมันยังอยู่
จานได้หมดทุกคนบ่
แม่น
ถึงกันบ่ตักเอาเด้อ
ใช้น้องอนนท์บ่ลูก น้องอนนท์ก็อยากกินนำพ่อนำแม่เพิ่น
จนคางรับ
เอ๊ะมันจะได้ว่าบอก
เด้
เดี๋ยวดิตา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 ให้น้องให้ยังให้น้องพักนะเอาไว้ที่นี่เราบอกมันเลย บ่ได้จับนี่เด้อฮะตักเอาเด้อ
เอานะ
เอาเด้อพี่น้อง
อยากกินกับข้าวบ่
ทันบ่
มื้อนี้กินข้าวสามัคคีเด้อจ้าพี่น้อง ได้ของแซ่บมากมื้อนี้ ปลาเผาพันข้าวปุ้น
อืม
เดี๋ยวจะเข้าบ่
เด้เขาปั่นให้
บุบบับบับแล้วบาน อารวาสแล้ว
อยากเลยเนาะ
อืม
ยังแสบปาก
อยากบ่นะ นี่ใช้ปากกันหน่อยนึงก็ได้ บ่ต้องให้เพิ่นหลายจังได๋เพิ่นสิ ติดคออีก หน่อยนึงร้าน แล้วละอาบ่ได้กินแล้วบัดนี้ นนท์
กินได้อุ่นก็พอใจบ่ ขออนุญาตใช้มือเลยพี่น้องนะ ใช้มือเลยสบาย
เป็นไงแจ่วแซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่บ่แจ่ว
นนแซ่บบ่นน
ปล่อยมันดิ้น
แซ่บบ่ลูก
อืม
แอบ มันแล้วก็จากนั้น
กินบ่คือหมูเลยพี่น้อง กินคำใหญ่บ่ได้เจ็บปาก ผักขมดีไหม
แม่แซ่บ มุงมันมุงท้องปลา มันๆน่ะ
ก็มาขมนี่ก็ขม มีเบียร์
อืม ใช่ลูกเฮ้ย
ข้าวก็ลูกหลานผู้เดียว
กินอิ่มก่อนก็ได้แม่
เอาได้ มันกินนะ
ฮะ
กินอิ่มก่อนก็ได้
อย่าเอาตายเลย
อย่าพาจากบัง
อืม บ่ทันนะฮะ
เด้
อานนท์
อเหมือนอารวาสแล้ว บอก
เอาแต่ซีนหั่นลูกใส่หน่อยหนึ่ง
ก็รู้ไหม
มานี่
เสร็จรถมากินรถกินรถให้มันกำลังกันเลย
บ่กินก่อน กินรถกินรถ
เปลี่ยนกันกินมา
เปลี่ยนกันกิน เวลาของเล่นคนเล่น
นะ
เอาดิ
โอ้ป้าต้องฝันยาวเอา
มีของเล่นแล้วอยู่
อืม
มันค่ะเลยปลาเนี่ย
โอ้
ปลาตอนนี้ซื้อมายังสดๆอยู่จ้าพี่น้อง
กอดแขนมาบ่
แซ่บปลายังสด
ดื้อขนาด
อืม ใช่ลูกนะ
นอน
ใช่ลูก
ดื้อกันเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้คนใหญ่อะ
มันติดปูได้เลยนี่
โอ้ โอ้
<laughs> เห็นปูมาตาหน้านี่
โอ้
เอิญใส่แล้วได้
โอ้ โอ้ โอ้เห็นบ่ เอือกใช่คน เสร็จรถบาทเนี่ย
อ่ะ
เสร็จรถบาทเนี่ย งาน
ปูไปกินแบบนี้ <laughs> เปลี่ยนกัน
เออพ่อป้าบ่ต้องกินกันแล้ว
เดี๋ยวใช่ปะ
แซ่บอยู่ว่าแม่ เอาไว้ให้จะซีมอยู่
เวลาได้เห็นจะคนเห็น
บ่จะแซ่บแล้ว
เห็ดกันเห็ดน้ำกันกับอานั่งกันแล้ว
อืม
ซอยกัน
เป็นข้าวไปกันนอกไปนอกกัน
อันใด แมวก็อยาก กินพันกินกับข้าวจักว่าเลยไม่อยากเข้ากันเนาะ มันกินแต่เฉพาะอันเข้ากัน
น่ากินเล่น
แม่กินกับข้าวแล้วไม่อยากแล้ว
พันเข้ากัน
กินกะนี้แหละอยู่ที่เลย
เนี่ยเข้ามาเปิดไหม
ทั้งหมดแม่
นะครับ
คือว่า <laughs> กลมใจเลย
เข้ามาก็ได้
ยังบ่ทัน ยังบ่ทันกัน กันอยู่หลาย
ขมกี่ปลา ขมแซ่บ
เอามาให้น้อง
ทานมาเขาจะเบิด ลืมพื้นหนังเลย เลย
สบายเลยพี่น้องเอ้ย ไปบ่ได้อยากอะ
โดย กะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง
ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อให้น้องสาวเพิ่นมากินข้าวก่อนพี่น้องเปลี่ยนกันเอา
โดยแม่นสิเปลี่ยนน้องสาวให้เพิ่นมากินข้าวบัดนี้ กะ
มาเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวกุ้งตลอด
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องขอบคุณหมดชั่วโมงสุบอนพี่น้องขอบใจหมดชั่วโมงสุบอนคือกันพี่น้อง
โดย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากด้วยเด้อจ้าช่องกุ้งบ่าวลาวน้องอนนท์เด้อจ้า สบายด
สบายดี
ี
พี่น้อง
บ๊ายบาย